เรื่องผีผี เรื่อง จอมคาถา ประพันธ์โดย ฟ้าใสไอรดา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 14 ตอน หลักการทำสมาธิ กำนันโลหิตยังไม่ละทิ้งความสงสัย เกี่ยวกับชายหนุ่มหน้าตาคมสัน เขาอยากรู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร จึงทำท่าจะขยับกายลุกขึ้น และเรียกลูกน้องให้ตามไปดู แต่ศักดาหันมาเห็น จึงชวนกำนันพูดคุย ทำให้พลาดโอกาสสำคัญ กำนัน ผมต้องขอรบกวน อยู่ที่วัดต่ออีกนะครับ จะเป็นอะไรไปเล่าหมอ ในเมื่อมาดูแลพวกเราถึงขนาดนี้ ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูง ผมจะให้ลูกน้อง มาดูแลเรื่องความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับ คงไม่มีใครกล้าทำอะไรพวกเราหรอก ของแบบนี้มันก็ไม่แน่นะหมอ ใครดีใครชั่ว เราจะรู้หรือ เอาเป็นว่าผมจะอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ทุกคนจะได้นอนหลับฝันดี น้ำเสียงทอดหวานในตอนท้าย พอๆกับสายตาที่มองน้ำทิพย์อย่างมีความหมาย ทุกคนรู้ดีว่ากำนันรู้สึกอย่างไร แต่น้ำทิพย์กลับขยะแขยงอย่างที่สุด เธอเกลียดคนแก่เจ้าชู้ที่ไม่เจียมตัว แต่เธอพูดไม่ได้ เพราะรู้ว่ากำนันโลหิตมากด้วยอิทธิพล เห็นไหมล่ะ ว่ากำนันเอื้ออาทรเธอมากเลยนะน้ำทิพย์ บ้าน่ะสิ ไม่ใช่อย่างที่เธอเข้าใจหรอก ฉันไม่ขออยู่เป็นคุณนายภูธรที่นี่หรอกนะ เคยบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่ากำนันแก่เกินไป แล้วยังกรุ้มกริ่มอีกด้วย แหม เราก็แค่แหย่นิดเดียว อย่าโกรธเลยนะ เอาเถอะ ในเมื่อเธอไม่ชอบ ก็ไม่มีใครว่า แต่อย่าแสดงให้กำนันโลหิตรู้ก็แล้วกันว่าเขาฟาว เดี๋ยวจะเกิดปัญหากับพวกเรา จ้า ฉันรู้ว่าจะต้องทำอย่างไร แหม ผู้ชายคนนี้น่ากลัวจริงๆนะ ไปไหนมาไหน มีลูกน้องตามเป็นพรวน จะไหวไหมเนี่ย ไม่รู้สิ แล้วถั่วกรอบแก้วนี่ เธอกินเถอะนะ จู่ๆลัดดาพูดถึงถั่วกรอบแก้ว ที่หนุ่มหล่อมอบให้ก่อนจาก น้ำทิพย์มองอย่างล้อๆ เพราะเข้าใจความหมายดีว่า ชายคนนั้นมีจิตเสน่หาต่อเพื่อนคนสวย แต่ลัดดาปิดกั้นความจริง ไม่ยอมให้คมเข้าสู่หัวใจง่ายๆ ในเมื่อเธอมาทำงาน ไม่ได้มาหาคนรัก ศักดาเห็นสองสาวซุบซิบต่อกัน คิดว่าจะต้องมีเรื่องสำคัญ จึงยื่นใบหน้าหล่อเข้ามาใกล้ๆ ส่งยิ้มหวานผิดปกติ สองสาวใจหาย กลัวว่าเขาจะเป็นเหมือนผู้ชายคนอื่นๆ ที่เจ้าชู้ฉี่ก่อ ว่าไงจ๊ะสาวสวย พี่ศักดา อย่าทำอย่างนี้นะคะ น่าเกลียด อะไรกันน้ำทิพย์ พี่ก็แค่อยากรู้ว่าคุยอะไรกันเท่านั้น ชายหนุ่มแก้ตัวเป็นพลวันด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม ความจริงแล้ว เขาเริ่มที่จะมองน้ำทิพย์เพราะเธอน่ารัก แม้ว่าจะช่างพูดเป็นนิด แต่ก็เพลินดี อยู่ด้วยแล้วไม่เหงา ความลับไม่เกี่ยวกับผู้ชายค่ะ ลัดดาตอบบ้าง เป็นงั้นไป เอาละเก็บของกันเถอะ เราจะได้พัก ส่วนอาหารเย็น กำนันโลหิตรับเป็นเจ้าภาพทุกมื้อ ส่วนตอนเช้ากินของชาวบ้านที่เอามาทำบุญ ได้ค่ะ ของดีอร่อยๆทั้งนั้นเลย ลัดดาเก็บของเดี๋ยวนี้เลย สิ้นคำน้ำทิพย์ หญิงสาวทั้งสองช่วยกันเก็บของที่วางอยู่บนโต๊ะ กระทั่งเรียบร้อย เตรียมพักผ่อนบนศาลา หลวงพ่อกำลังนั่งอยู่ด้านหน้าของพระประธาน เรียกคณะแพทย์ทั้งสี่ให้เข้ามาหา ท่านมองด้วยความเมตตา มานั่งสมาธิด้วยกันก่อน จิตจะได้สงบ จำเอาไว้นะ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเราตั้งจิตให้แน่วแน่ นึกถึงพระศรีรัตนตรัย สวดมนต์ แผ่เมตตา ก็จะช่วยให้พวกเรารอดพ้นจากสิ่งที่น่ากลัว หลวงพ่อมีอะไรที่น่ากลัวครับ ศักดาโพล่งออกไปด้วยความสงสัย แม้รู้ว่าวัดมีบางอย่างซ่อนเร้นเอาไว้ ในเมื่อมีเชิงตะกอนสำหรับเผาศพ และบนศาลาแห่งนี้ เมื่อมีคนตายจะต้องนำมาประกอบพิธีกรรม วิญญาณที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด จะต้องวนเวียนอยู่รอบๆ สองสาวหันมามองหน้ากัน แล้วขยับเข้าหากันโดยอัตโนมัติ พวกเธอได้แต่ภาวนาอย่าให้ปีศาจร้ายโผล่มาเล่นงานเลย อาตมาบอกไม่ได้ เพราะไม่ใช่กิจของสงฆ์ แต่พวกโยมจะต้องหมั่นสวดมนต์ก่อนนอน เท่ากับว่าเพิ่มกุศลให้แก่ตัวเอง ค่ะหลวงพ่อ เราจะสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนค่ะ ลัดดาตอบหลวงพ่อด้วยเสียงเรียบๆ นอกจากนี้พวกโยมจะต้องทำสมาธิด้วยนะ เอาละอาตมาจะสอน หลวงพ่อพูดจบได้แนะเกี่ยวกับวิธีการทำสมาธิให้แก่ทุกคน โดยกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นการเริ่มต้นของการทำสมาธิ สำหรับการทำสมาธินั้น โยมเริ่มต้นด้วยการกำหนดลมหายใจ โดยสูดลมหายใจเข้าอย่างช้าๆ ทำให้ท้องพอง หายใจออกช้าๆ ให้ท้องแฟบ ทำ3 ครั้ง ให้สังเกตลมที่ผ่านเข้าออกทางจมูกว่ากระทบถูกอะไรบ้าง และหลวงพ่อก็ได้บอกต่ออีกว่า จากนั้นให้หายใจให้สบาย ตามด้วยกำหนดจิตของตนให้รับรู้ลมหายใจเข้าออก ไม่ต้องสนใจเสียงหรือสรรพสิ่งรอบข้าง อย่าวอกแวก ไม่คำนึงถึงสิ่งใดๆทั้งสิ้น เช่นว่าคิดถึงคนนั้นคนนี้ ไม่ต้องกังวลว่าจิตไม่อยู่กับที่ ถ้ารู้ว่ากำลังกังวลอยู่กับเรื่องต่างๆ ให้รีบดึงสมาธิให้กลับมาอยู่กับลมหายใจของเราให้ได้ แรกๆอาจจะทำได้ยาก จิตจะไม่นิ่ง แวบไปแวบมา ไม่นิ่งอยู่กับที่ แต่เราต้องใช้ความพยายามให้มากที่สุด เพื่อที่จะทำสมาธิให้แน่วแน่ หลวงพ่อยังบอกอีกว่า จงดึงจิตให้กลับมาอยู่กับลมหายใจ ทำซ้ำๆ สม่ำเสมอ เมื่อทำสำเร็จจิตก็จะสงบและนิ่ง เมื่อเราเข้าถึงสมาธิก็จะมีความรู้สึกสบาย และโล่งอย่างไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อน เสียงของหลวงพ่อยังคงแนะนำเกี่ยวกับการทำสมาธิอย่างถูกต้อง ท่านบอกอีกว่าการนั่งสมาธิด้วยการกำหนดลมหายใจนั้น ยังมีปัญหาค้างคาใจจากอีกหลายๆคนที่ยังเคยสงสัยว่าจะกำหนดลมหายใจได้อย่างไร แน่นอนว่าจะต้องมีเทคนิคการฝึกลมหายใจเพื่อให้การทำสมาธิประสบความสำเร็จ และจะต้องฝึกการหายใจลงไปที่ท้องแทน เราจะต้องฝึกหายใจที่ท้องด้วยหรือครับ ใช่แล้วโยมศักดา ไม่ยากหรอก ลองทำดู และหลวงพ่อก็ได้บอกต่ออีกว่า หลังจากเราเรียนรู้เทคนิคของการฝึกหายใจไปแล้ว ในการนั่งสมาธินานๆ จะต้องปวดกล้ามเนื้อบ้าง แม้แต่ความเครียดก็ยังมีผลต่อกล้ามเนื้อเช่นกัน เราจะต้องมีวิธีที่จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อเพื่อไม่ให้เกร็งขมวด ซึ่งจะส่งผลเสียต่อร่างกาย ความเครียดที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบไปจนถึงกล้ามเนื้อทุกระบบของในร่างกายที่หดตัว ทุกครั้งที่เรารู้สึกเครียด ก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บปวด เช่น ปวดต้นคอ ปวดหลัง และปวดไหล่ ทันทีที่รู้สึกปวดตามกล้ามเนื้อดังกล่าว เราจะต้องมีวิธีฝึกคลายกล้ามเนื้อ เพื่อช่วยลดอาการหดเกร็ง ในขณะที่เรากำลังฝึก จิตของเราจะจดจ่ออยู่กับการคลายกล้ามเนื้อ ความคิดฟุ้งซ่าน และความวิตกกังวล ก็จะลดลงตามไปด้วย ช่วยให้จิตมีสมาธิมากยิ่งขึ้น เราจะต้องรู้วิธีการฝึกเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ โยมทั้งสี่ทำตามดังนี้นะ ทุกคนทำตามที่หลวงพ่อแนะนำก็คือ เลือกนั่งในท่าที่สบาย สวมใส่เสื้อผ้าที่สบาย แล้วหลับตา จากนั้นเริ่มทำใจให้ว่าง ใจจดจ่ออยู่กับกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน10กลุ่ม ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ 1. มือและแขนขวาให้กำมือ เกร็งแขน จากนั้นคลายออก 2. มือและแขนซ้าย ให้ทำเช่นเดียวกันกับข้อที่ 1 3. หน้าผากให้เลิกคิ้วขึ้นสูง แล้วคลาย จากนั้นขมวดคิ้ว แล้วคลาย 4. ตา แก้ม จมูก หลับตาให้แน่น ย่นจมูกแล้วคลาย 5. ขากรรไกร ลิ้น ริมฝีปาก กระทำโดยกัดฟัน ใช้ลิ้นดันเพดานปาก แล้วคลาย จากนั้นให้เม้มปากแน่นๆ แล้วคลายออก 6. กระทำโดยก้มหน้า ให้คางจรดคอแล้วคลาย จากนั้นเงยหน้าขึ้นจนสุด แล้วคลาย 7. อก ไหล่และหลัง ให้หายใจลึกๆ จากนั้นกลั้นลมหายใจเอาไว้ แล้วคลาย ยกไหล่ให้สูง แล้วคลาย 8. หน้าท้องและก้น ให้เขม่วท้อง แล้วคลาย ขมิบก้นแล้วคลาย 9. เท้าและขาขวา ให้เหยียดขา งอนิ้ว จากนั้นคลายออก ตามด้วยเหยียดขา กระดกปลายเท้า แล้วคลาย 10. ส่วนที่เป็นเท้าและขาซ้าย ให้กระทำเช่นเดียวกัน ระยะเวลาในการเกร็งกล้ามเนื้อให้น้อยกว่าระยะเวลาที่ผ่อนคลาย เช่น เกร็ง 3-5 วินาที ให้ผ่อนคลาย 10-15 วินาที ควรฝึกประมาณ 8-12 ครั้ง เพื่อให้เกิดความชำนาญ เมื่อกระทำจนชำนาญแล้ว เราจะคุ้นเคยกับการผ่อนคลาย ต่อไปให้ฝึกคลายกล้ามเนื้อได้โดยไม่ต้องเกร็งก่อน หรืออาจจะเลือกคลายกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนที่มีปัญหาก็ได้ หลังจากคณะแพทย์ทั้งสี่ได้ฝึกกันนั่งสมาธิไปชั่วครู่ ศักดาลืมตาขึ้นก่อน เห็นลูกน้องทั้งสามยังคงหลับตาเรือนร่างนิ่ง แต่เขาไม่เห็นหลวงพ่อ ขณะนั้นความมืดเริ่มโรยตัวลงมา เสียงรถยนต์แล่นเข้ามา กำนันโลหิตส่งเสียงบัญชาลูกน้องให้นำอาหารเลิศรสมาตั้งบนศาลา สวัสดีครับหมอศักดา ผมนำอาหารและเครื่องดื่มมารับประทานกัน อ้าว ขอโทษ กำลังนั่งสมาธิกันอยู่หรือครับ ไม่เป็นไรครับ แน่ ทุกคนออกจากสมาธิแล้ว สองสาวมาช่วยกันจัดเตรียมอาหารกันเร็ว ชายหนุ่มเรียกสองสาวมาช่วยจัดอาหารที่กำนันนำมาให้ทันที น้ำทิพย์ไม่ค่อยชอบใจเท่าใดนัก เมื่อหนุ่มใหญ่เข้ามาคลอเคลียใกล้ๆทำราวกับว่าเป็นคนรัก แต่ก็ต้องทน เพราะเขาเป็นผู้มีอิทธิพลของที่นี่